บัดนี้กินแล้วเฝ้าหนีเฮาจะไปใกล้หันแม่นบ่ซัด
อืม ขายนัดในไม่
ครับ
อืม
เรียนบ่
นัดคุ้ยยาคุ้ยมัน
พ่อใหญ่หาเอ้ยยายขี้เล็กมาขายแล้วปัจจุบันอีกเด้อติจำพ่อใหญ่นั่นขาย
คือดีแท้ปฏิว่าอยู่แล้วติ
อืมยายขี้เล็กสติ
อืม
ขี้เล็กขายยาดีดีด้วยเนาะขายยาพ่อใหญ่นั่นขายยาขี้เล็ก
วัยรุ่น
อืมเป็นรุ่น
วัยรุ่นตายทีเดียวตายงาม
เราตายที่อะไรติก็คือลูกพี่เนาะลูกพี่ตายที่ละสองเกียร์
<laughs>
โอ้ยบ่ถือยาเพราะเตียงก็สิไปเลยละ
เจ้เอายาพอนี้เกียงงามดีติ
แต่จีนว่ามีโรงพยาบาลเด้
เจ้มันจะแม่นหลายโรงพยาบาลว่าได้เกิดเนาะแต่น้ำไม่โอ้มีแต่อันแม่ทำแง่ซะเนาะจีเราลูกมันจะแม่ได้แง่เบิ่งดี
พูดหัวหน้า คนไม่ทุกไหนมาไว้ใกล้ทุกไหนมันได้แล้วอย่าเอามาผสมกันว่าใส่ตัวซุ่มเก่าอยู่นี่มัน
ใส่ซุ้มเก่า
บ่มันสิลงกัน
ซุ้มข้านน่ะนับของเก้าตัวข้านมันน่ะนี่ซุ้มเรียกอยู่นี่ข้านหาเอาไปแกมกับเสาข้านคือข้านเสาคือเสา
โอ้ เจ้า ตุ้มตุ้มพยาบาลแล้วพ่อไป
เฮ็ดซุ้มสี่ซุ้มหายามเวลาจับไปกาไปหมายมันบ่เลย
สิสิสิ สิมาบ่ใส่บ่ได้เด้
ซุ้มกองอยู่นี่มันข้านมันนี่ซุ้มกองอยู่นี่ซุ้มนางเต็งอยู่นี่ข้านมันเก้าอันเก้าข้านกับพ่อ
ให้
ครับ
ลงถ่ายคลิปดิ
ให้ได้เก้าข้าน
ครับลง YouTube พู้นแหล้ว
อ่าลงไปเลย
ดังขนาดนี้เลยนะ
อ่า
ให้
งานงานวัดเหมือนตำบลมอไต้มีหาคนนี่แล้วนี่
ครับ
สี่คน
มื้อนี้ยังว่าหลายเด้หมู่บ้านเนี่ยสามผู้สามก็มาเข้าวเดียวกับคำหนี
สนวม
เออผู้เสียไม่ต้องไปก็ไปวาดเนี่ยทำกันอยู่นี่
โอ้แว่นแว่นทุกนี่ห้าสิบบาท
หือ
เนี่ย
เสียสิยี่เส
ซื้ออยู่อั่นนั่นไหม
เห็นหีเขาบ่
หน้าทกสนั่นไหม
เห็นหีคนบ่เหรอสั่น
โอ้ย
เว้ย เห็นน่ะน้องมาเปิดเบิ่งเหมียง
โอ้ยเกรงใจ
อืม
YouTube นะเห็นว่าเนี่ย
โอ้ยได้จังซี่ละ
เนาะตา
ถ้าว่าใส่ตัดหญ้าสิดีอยู่นี่
อืม
ดีอยู่
ห้าสิบบาท โอ้ มันแจ่งดี
ใส่ตัญญานะ
อันจะได้สองเล่นไหม
เพื่อจะซีเล่นก็ทางยางมันเพียงด้วยนี่ เอาอีกอย่างหน่อยเล่นเนี่ยเออ
พยาบาล สิบอกเด้อร้านแว่นตาลอยู่ศรีบุญเรืองเขาเปิดไม่ร้านบักใหญ่เลยร้านท็อปเจริญอยู่ติดกับอัน
นั่นท็อปเจริญการแว่นน่ะนะ
เออก็อยู่อยู่ติดกับร้านท่านินไหม
อืม
เออถ้านี่
ฮะ
นะเออว่ามันร้านท็อปเนาะเจริญเนาะนี่ร้านพูนเจริญเนาะ
ร้านตรงข้ามปั๊มน้ำมันนี่ล่ะ
อืม เออน่ะร้านพูน
ลำพูนนี่
เพราะว่าอยู่อยู่หันมันมีมันมีหมองให้เรียกหลายเด้
เจริญนี่ร้านพูน
เออแม่น
แว่นมัน
ครับ
โอ้ซื้อที่บ้านรัฐกับแพงแมนโพด
แพงก็ยังซื้อของเขาอยู่
เก้าสิบเก้าบาทผมว่านี่ไหม
แล้วเขาแพงบาทละ ซ้ำร้อยนั่นล่ะ เขาทอนที่เตบาทเดียวหนึงละ
เอาหน
ซ้ำร้อยเก้าสิบเก้าล่ะฮะเอาสองร้อยให้โอ้ยจะทอนถอดไปละแต่ซ้ำสองร้อยให้เก้าตัว
มีเหล็กต้องบง
แม่นแต่นี้ต้องบ่งามพุ่น
อืม
ถ้าจอจานซ่อนแล้วเล็กต้องบ่งามงามปานใดก็ได้
ว่ายังคนนี้ติ
ลูกหมูกับมันตัวน้อยมันก็เข้าได้อยี่แล้วมันมันก็เข้าบ่ได้
ยังอยู่สามตัวทนตัว
อืมก็บ่นั่นเด้ก็สิสอดไปพอดีเด้อก็ว่าถ้ามันไม่ซักมันหอดเงี้ยงนี่แล้วเด้
ที่เห็นแต่ผู้เฒ่าแล้วตะกี้เห็น เห็นพญาปัน โอ้ปูปันพอไม่ยี่ห้วนนี่เฮ็ดไถนี่ เอามีดถากในปันกบใส่ป่ะ
โอ้ย อืม
ไถไหม
บ่ยังรู้พันคือกัน
โอ้ย
สั่งหยังแล้วก็จีกับสั่งพอเนี่ยมันสิล่วงหน้าไปหาหอนไถตะเฮาหากไถตะเฮา
โอ้ยงอนไถ
ใบไถตะเฮาอยู่พ่อปานนั้น
งอนไถหักไถนี่หักนี่
ใบไถกับใบไม้เด้มันบ่ล่ะใบไม้มาเฮ็ดมันลมดีๆซะเลยบาดมาไถเล็กมาก็เลยไถเล็กมาถิ่มไถไม้เด้บัดนี้
ไม่รู้พันนี่เฮ็ด ได้ไถมือเดียวไหม
เมื่อกี้มีไถแตะไม้เนี่ยข้าเนี่ยขาลางัดงอนหักแล้วมันดินทรายมันลมเนี่ยมันบ่ล่ะกล้วยก็ลมไถก็ลมนั่นแหละบัดนี้งัดจนหักไปเอาไม้เรื่อยหามาไว้เรื่อยน่ะกับสังพอจี
พยาบาลพยาบาลนั่นบ้านสังเสียนไหม
แอบมันแอบบ่งามก็บ่เอาแล้วก็จี
สัตว์สัตว์หนูจับพยาบาลประสัต
พยาวาสใด
เอ๊ะ
พยาวาสใดครับ
ตะกี้เฮียนเฮียนอยู่หม่องเฮียนพยาวันนี่แม่นตะกี้หูยาวปะ
เฮียนหมอลำวัน
ตัวเกิดท่านบ่
หมอละวันในพยการนี่นี่ไหม
บ่วันเขาบอกเชษนี่แหม่
วันเขาบอกเทศนี่ไหม
เอากับพ่อใหญ่ละหมอลำวันตัวนี้
บ่แม่น
บ่ละ
เพิ่นไปอยู่บ้านเก่าเล่าเด้น่ะ
ลูกพญลูกเคยพญจารบุญไหม
นั่นแหล้วพ่อใหญ่วันนั่นล่ะ
เออก็วันน่ะวันหัวล้านน่ะ
มันหัวล่าง
เมียตายเราเพิ่นไปเอาเมียอยู่ทางกันระยองสินี่เราใส่ตรงนี้
เอาเรามาเราคือคือสิหัวล้านเรารออยู่หยังคือหยังนี่
รู้เราคนหัวล้านน่ะวันหัวล้านนั่นล่ะ
ผม
ติ
ไผกล้วยแม่คมหน้าคมหลัง
น้องหูจักเหมือนล่ะคนซุ่มแถวหมู่นี่
คมหน้าคมหลังอันขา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 หักต้องไปดมหีกล้วย
ตะกี้ อืมตะกี้เคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นอยู่นี่เป็นเรียกน้อยเลี้ยงงัวเอางัวไปจานบุญแน่งัวไปจานบุตรดาแน่ไป
ล่มใส่
โอ้ยแต่เจียน
จานบุตรดา
อู้ลายงามเนาะ
นะ
เอาไม้สักทองลายงามอีหลีเดะ
อันนี้อัน จูงหมูไปยงพญจานบุญเพิ่นให้สิบห้าบาทดีใจว่าซั่น
อ่า
เลี้ยงงัวตะกี้ไปจานบุญผู้ใดว่างัวหน่อยก็หึง
โอ้ต้องต้อง ต้องใส่อ่ะ
นะ
ต้องใส่
ยงบ้านเสียนล่ะ
โอ้เพิ่นเอาหมูมาเทิง
แม่นอยู่แม่นอยู่งัวเรามีแต่ตัวใหญ่ๆเด้กี้
เออเพิ่นหมูมาเทิงจริง
งัวไปจานบุญงัวไปบุตรดามีแต่
ครับ
เขาเอาได้ไปเลี้ยงหมดนั่นล่ะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
เอาเจ้าได้เลี้ยงเกี่ยวหน้านี่
เลี้ยงหมดน่ะอยู่บ้านนะกล้วยมันข่อยเลี้ยงงัวเป็นแต่ละร้อยพุ่นแต่ละสองข้อสามข้อพุ่นเอาไป
โอ้เลี้ยงรับจ้างแม่นบ่
เดี๋ยวรับจ้างเพิ่นน่ะไปจานบุญไปวันมื้อนี้น่ะ
ไม่ว่าเป็นแต่ท้ายลบเฟซดอกกูนึงเฮ็ดงานสองคน
ท้ายรถท้ายรถ
เจ้า
ว่าอายดอก
เนาะงานอยู่
อายหัวมันยังนั่นก็คนมันเป็นคนหลาย
พักผ่อนพักผ่อนเที่ยงผู้หนึ่งพิงขี้หินมีแต่สิหลับ
ขี้หูเต้นระบำไว้แล้วเนาะเสียงเครื่องแหม
เนี่ย
สั่งมาจากอินเดียบ่ได้นี่ไหม
สร้างข่อยสร้างบ่ธรรมดาเด้นี่
เนี่ย ผู้จับไม้มาจากอินเดียบ่ได้นี่
อืมบ่มีสร้างหัวมันมีแต่สร้างอินเดียเปิดไปเก่งมันเฮ็ดมันมันเดียวง่ายสิ
เอาสิบอกวิธีเจ้าสิบ่ได้ท่อหลาย